ภูเขาไฟในประเทศไทยมีดังนี้ 1. ภูเขาไฟดอยผาคอกจำป่าแดด และปล่องภูเขาไฟดอยผาคอกหินฟู จังหวัดลำปาง 2. ภูเขาพระอังคาร ตำบลเจริญสุข อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ 3. ภูเขาหลวง จังหวัดสุโขทัย 4. ภูเขาพนมสวาย จังหวัดสุรินทร์ 5. ภูเขาพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ 6. เขากระโดง จังหวัดบุรีรัมย์ และ 7. เขาท่าเพชร จังหวัดสุราษฎร์ธานี การเกิดภูเขาไฟ มีดังนี้ 1. เกิดก่อใหม่ภายหลังที่เกิดการปะทุใต้ทะเล 2. ดินที่เกิดจากภูเขาไฟระเบิดจะอุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุต่างๆ 3. เป็นแหล่งเกิดน้ำพุร้อน 4. การระเบิดของภูเขาไฟช่วยปรับระดับของเปลือกโลกให้อยู่ในสภาวะสมดุล 5. การเคลื่อนที่ของลาวาจากการระเบิดของภูเขาไฟทำให้หินอัคคีและหินชั้นซึ่งอยู่ใต้ที่ลาวาไหลผ่านเกิดการแปรสภาพเป็นหินแปรที่แข็งแกร่งขึ้น 6. แหล่งภูเขาไฟระเบิดทำให้เกิดแหล่งแร่ที่สำคัญ เช่น เพชร เหล็ก และธาตุอื่นๆ อีกมากมาย 8. แหล่งภูเขาไฟระเบิดจะเป็นแหล่งดินที่เหมาะแก่การเพาะปลูก เช่น ดินที่อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี เป็นต้น 9. แหล่งภูเขาไฟเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ เช่น อุทยานแห่งชาติฮาวายในอเมริกา หรือแหล่งภูกระโดง ภูอังคาร ในจังหวัดบุรีรัมย์ของไทย เป็นต้น และ 10. ฝุ่นเถ้าภูเขาไฟที่ล่องลอยอยู่ในชั้นสเตรโตสเฟียร์ทำให้บรรยากาศโลกเย็นลง ปรับระดับอุณหภูมิของบรรยากาศชั้นโทรโพสเฟียร์ของโลกที่กำลังร้อนขึ้น
ภูเขาไฟเป็นธรณีสัณฐานที่หินหนืดปะทุขึ้นมายังพื้นผิวของดาวเคราะห์ ภูเขาไฟมักเกิดขึ้นใกล้กับแนวรอยต่อระหว่างแผ่นเปลือกโลก อย่างไรก็ตาม ยังมีภูเขาไฟที่เป็นข้อยกเว้น เรียกว่าจุดร้อนภูเขาไฟ
ข้อควรปฏิบัติเมื่อเกิดภูเขาไฟ 1 ก่อนเกิดเหตุควรสร้างช่องทางติดต่อสื่อสารฉุกเฉิน ตกลงกันในครอบครัวว่าจะติดต่อกันอย่างไรด้วยวิธีไหน ถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินไปเจอกันที่ไหน 2. ติดตามข่าวสารจากทางราชการ เมื่อทางการสั่งอพยพ ให้อพยพจากพื้นที่ทันที อาจไปรวมตัวกันที่สถานที่หลบภัยทันที 3. ไม่ควรหลบอยู่ในอาคาร สิ่งก่อสร้าง หรืออาจ เพราะอาจจะถล่มลงมาจากแผ่นดินไหวหรือภูเขาไฟได้ 4. เตรียมอุปกรณ์ยังชีพให้พร้อม 5. ไฟฉายและถ่านที่ใช้งานได้ 6. ยาสามัญประจำบ้านและต้องรู้วิธีใช้ 7. นำอาหารแห้งหรืออาหารที่สามารถใช้กินได้ยามฉุกเฉิน 8. หน้ากากกันฝุ่นหรือหน้ากากอนามัยและแว่นตาป้องกันฝุ่นเข้าตา และป้องกันเถ้าถ่านจากภูเขาไฟ 9. เสื้อแขนยาวและกางเกงขายาว และ 10. วิทยุฟัง AM และ FM ได้